โค้ชโจ พูดถึงเกมวันนี้ครับเป็นยังไงบ้าง
ก็จริงๆแล้วผมว่า ก็เป็นเกมที่สนุกเกมหนึ่งนะนะครับผมว่าเราต้องยอมรับว่าโคราชเริ่มเกมได้ดีกว่าเรานะครับแล้วก็ผมว่าถ้าสนามวันนี้มันฝนก่อนแข่งอ่ะสองสามวันฝนตกหนักมากแล้วก็จะเห็นได้เลยพอเล่นไปแค่ห้านาทีสิบนาทีอะไรเงี้ยนะครับสนามยากมากที่จะเล่นนะครับถ้าเดินลงไปจะรู้เลยว่ามัน control ยากมากทั้งสองทีมนะไม่ใช่ว่าชลบุรีอย่างเดียวก็ทีมโคราชด้วยแต่เขาอาจจะมีความคุ้นชินมากกว่าเรานะครับเราเราอาจจะไม่ได้ซ้อมตรงนี้ก็ สำหรับผมก็ในส่วนครึ่งหลังผมว่าพอเราปรับเกมลงไปแล้วเราทำได้ดีขึ้นชัดเจนนะครับขาดเพียงแค่ประตูเองนะครับโอเคละนะครับในส่วนของ ความหวาดเสียวที่ที่โคราชมีแต่ว่ามันเป็นเรื่องของการที่เราครองบอลแล้วเราเสียบอลกลางทางแล้วเขาเตะมาแล้วเขา โต้กลับนะครับแต่ว่าเราครองบอล เรื่องของการ keep ball possession ในการที่จะเล่นผมว่าเราเราทำได้ดีวันนี้สร้างโอกาสด้วยนะครับเพียงแต่ว่าก็ต้องยอมรับนะครับก็มันชัดเจนครับวันนี้ man of the match ของเขาก็คือประตูนะครับธนชัยหนูราชเขาเซฟผมว่าวันวันนี้ก็ เบียร์เขาทำหน้าที่ของเขาได้ดีนะครับเรารู้คุณภาพเขาอยู่แล้วล่ะนะครับเราก็เราก็ คาดหวังที่จะมาชนะแหละแต่ท้ายสุดผมว่ามันก็แฟร์สำหรับสองทีมนะครับเพราะว่าเป็นเกมที่ดีของทั้งสองทีมนะครับ
ส่วนตัวแล้ว เกมแรกของไทยลีกนะฮะการเยือนทีมเก่ารู้สึกยังไงบ้าง
ก็ ตั้งแต่จับฉลากแล้วนะครับรู้ก็ตื่นเต้นนะนะครับแล้วก็แอบกดดันด้วยนะครับในการที่จะกลับมาอะไรเงี้ยนะครับก็พยายามทำ เขาเรียกว่าทำการบ้านแล้วก็พยายามทำให้เกมแรกออกมาได้ดีที่สุดนะครับก็ยังใช้คำเขาเรียกว่าคำคลาสสิกของโค้ชทุกคนนะครับเกมแรกยากเสมอนะครับในการที่จะปรับจูนนะครับเห็นว่าเราเปลี่ยนแทบทั้งหมดแต่เราก็พยายามที่จะ ใช้เวลาในการที่จะให้เด็กเรียนรู้กันแล้วก็เราต้องยอมรับว่านะครับบางทีนะครับเขาอาจจะมาได้ไม่ตรงกันอะไรเงี้ยเวลาในการที่เล่นร่วมกันหรือซ้อมร่วมกันน้อยแต่ผมเชื่อว่ามันมีอะไรดีๆนะครับในเกมนี้ที่เราได้เห็นนะครับหลายๆอย่างนะครับซึ่งจะไปต่อยอดในเกมหน้าได้นะครับก็เป็นหนึ่งแต้มที่มันก็ไม่ได้แย่นะครับเกมหน้าในกับราชบุรีก็พยายามที่จะต้องเก็บสามแต้มให้ได้แค่นั้นเลยนะครับ
ครึ่งหลังที่ส่งชาญณรงค์ไปแล้วก็เกมในแดนกลางได้หมดเป็นไงบ้าง
ก็หนึ่งเรารู้คุณภาพเขาอยู่แล้วนะครับเพียงแต่ว่าเขาเจ็บไปเดือนหนึ่งนะครับเขากลับมาซ้อมได้สามวันอันนี้ต้องชื่นชมน้องนะครับเขามีสปิริตมากเขาเล่นได้สี่สิบห้านาทีซึ่งโอ้ผมว่าถ้าไม่ได้หัวจิตหัวใจในการที่จะกัดฟันเล่นนะผมว่าคงเล่นไม่ได้ขนาดนี้พอเขาหยุดไปหนึ่งเดือนเขาซ้อมอ่าสามวันแต่เราต้องเรารู้ว่าคุณภาพของหนึ่งในการดูแลตัวเองแล้วก็การจ่ายบอลในพื้นที่สุดท้ายเราเราต้องการเขานะครับก็จะเห็นได้ชัดว่าเขาก็ทำได้ดีเพียงแต่ว่าเราอาจจะ ขาดโชคไปนิดนึงนะครับจบจากสกอร์ที่มันน่าจะเป็นประตูไม่ได้นะครับก็โอเคครับ
ในฐานะโค้ชครับพี่ปีนี้มีการเพิ่มโควต้านักเตะต่างชาติทำให้ฟุตบอลไทยลีกดูสนุกขึ้นในฐานะโค้ชเป็นมองเป็นไงบ้างครับ
ผมว่าทุกคู่นะนะครับไม่ใช่คู่เราจังคู่อย่างคู่เมื่อวานนะครับที่พลังการเจอกับราชบุรีเราจะเห็นได้ชัดว่าต่างชาติในทีมทีมหนึ่งเจ็ดตัวอย่างเงี้ยนะครับเรื่องของ speed บอลเรื่องของความเข้มข้นเรื่องของคุณภาพอะไรเงี้ยมันก็ยกระดับขึ้นชัดเจนนะครับแต่ผมยังมองบวกนะนะครับว่านักเตะไทยก็จะต้องพยายามยกระดับขึ้นมาให้ให้ ใกล้เคียงนะครับเพราะงั้นโอกาสในการลงเล่นก็จะน้อยนะมันมันก็ดีกับบอลลีกโดยรวมในเรื่องของเกมดูสนุกนะครับแล้วก็แล้วก็แล้วก็มีคุณภาพมากขึ้นกว่าเดิมนะครับ
ท้ายมีอะไรอยากฝาก แฟนชลบุรีวันนี้ตามมาเชียร์เยอะเลยพี่
ก็ ขอบคุณที่เดินทางมาเชียร์แล้วกันนะครับแล้วก็ขอโทษที่เก็บสามแต้มไม่ได้นะครับผมว่าแต่ว่ามันก็เป็นหนึ่งแต้มที่เราเราเริ่มเพิ่งเริ่มนะครับตัวผมเองด้วยนะครับเป็นเกมแรกนะครับเรารู้ว่ามันยังไม่ดีเราต้องปรับจูนหลายๆอย่างแต่ว่าผมเชื่อว่าหลังจากนี้นะครับวันนี้เราเห็นเกมในครึ่งหลังแล้วนะครับมันจะเป็นทิศทางที่ดีขึ้นเรื่อยๆนะครับก็กลับไปในบ้านเกมหน้านะครับผมเชื่อว่าสนุกแล้วเราก็พยายามที่จะเก็บชัยชนะให้ได้ส่วนแฟนโคราชผมขอบคุณมากจริงนะครับมาแล้วก็ยังขนลุกไม่หายเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นเด็กไม่ว่าจะเป็นทุกคนเรียกชื่อโค้ชโจโค้ชโจอย่างเงี้ยผมผมมีความสุขมากนะครับก็ขอบคุณแฟนบอลทั้งสองทีมนะครับแล้วก็ส่วนโคราชนัดหน้าก็ ไปเยือนน่าจะไปเยือนระยองก็เขาก็มีงานที่เขาต้องทำต่อส่วนเราก็ต้องกลับไป เล่นในบ้านนะครับเจอราชบุรีนะครับต่างฝ่ายก็ต้องทำงานต่อมันเป็นแค่เกมแรกนะครับที่ที่ทั้งสองทีมก็ได้หนึ่งแต้มไปนะครับ